สวัสดีค่ะ ลูกค้า Lotto สองสามสี่ นะคะ วันนี้แอดมินกลับมาแล้วนะ พร้อมกับสถิติของสูตรหวยในงวด หนึ่ง มิถุนายนนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ งวดนี้หวยออกสวยเลยเนาะ ห้าเก้าสาม กับ สี่สอง ข้างล่างนะคะ ก็สวยงามมาก มีหลายเล่มนะคะที่เข้าสูตรหวยรายครึ่งปี รายปีปฏิทินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติกัน แอดมินทำให้ดูทีละเล่มนะ ทั้งหมดเนี่ยมีขายในร้าน Lotto สองสามสี่ นะคะ ถ้าใครดูเล่มไหนแล้วสนใจอยากติดตามอย่างเช่นตำราปักธงชัย อยากติดตามใบตรวจม่วงนะคะ ในงวดต่อๆไปนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท lotto สองสามสี่ ดอท เน็ต นะคะ ในเว็บสามารถใช้ได้แล้วนะคะ ทั้งการสั่งซื้อการดูสถิติต่างๆนะคะ มีสถิติให้ดูย้อนหลังถึง สี่ ปีเลยนะคะ ลองเข้าไปดูกันเนาะ ทั้งหนังสือรายปีและรายงวดนะคะ อ่ะ แล้วก็ยังมีใน ไอ ดี นะคะ ไลน์ ไอ ดี at lotto สองสามสี่ นะคะ ก็แอดมาได้นะคะ หรือใน Facebook อินทัก inbox เข้ามา Shopee หรือ Lazada ถ้าใครเก็บโค้ดอะไรได้ เก็บคูปองอะไรได้ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อในนั้นได้ ในร้าน Lotto สองสามสี่ เช่นเดียวกันนะคะ ร้านก็จะส่งของให้เช่นเดียวกันจ้า โอเค เดี๋ยวเราไปดูสถิติกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีเล่มไหนเข้าอะไรยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สูตรที่เพิ่งออกนะคะ ที่แอดมินเพิ่งทำสถิติย้อนหลังไปให้ก็คือหลวงตาจันสูตรดับหลวงตาจันและมหาเศรษฐีนะคะ ทั้งสามเล่มนี้นะคะเพิ่งออกเล่มใหม่นะคะ ลูกค้านี่สูตรดับหลวงตาจันนะ หลวงตาจันแล้วก็มหาเศรษฐี หลวงตาจันกับมหาเศรษฐีเนี่ยก็จะใช้ได้ตั้งแต่ สิบหก มิถุนาจนถึง หนึ่ง ธันวาคมนะคะ แล้วก็หลวงสูตรดับเนี่ยก็จะใช้ตั้งแต่ สิบหก กรกฎาคมถึง สามสิบ ธันวาคมนะคะ ก็ยาวๆกันไปเลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูสถิติกันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง
เริ่มกันที่สูตรหลวงตาจันนะคะ เล่มนี้งวดนี้เนี่ยเข้าเลขสองนะคะ แล้วก็สองตัวล่าง สองสี่สี่สองนะคะ ลูกค้าอย่าลืมกลับตัวซื้อด้วยนะ ของเขาจะเน้นที่เลขเด่นกับเลขสองตัวนะคะ งวดนี้เข้าข้างล่างแล้วก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะคะสำหรับสูตรหลวงตาจันแล้วก็สูตรมหาเศรษฐีนะคะ ลูกค้างวดนี้เนี่ยเข้าสวยมากเลยข้างบน เก้าสาม ตรงๆ ข้างล่าง สองสี่สี่สอง นะคะ แล้วก็เข้าวิ่งสี่นะคะสำหรับสูตรมหาเศรษฐีก็เข้าดีแบบนี้แอดมินชื่นชอบเลยนะ และยังมีสูตรดับหลวงตาจันด้วยนะคะ ให้ดับบนมา สามสิบหก ชุด ดับล่างมา สามสิบหก ชุด ก็งวดนี้ดับอยู่ทั้งบนทั้งล่างนะคะ ไม่มีเลข เก้าสาม กับ สี่สอง นะคะ ก็ใช้ได้เลยนะสำหรับสามเล่มนี้จ้า
โอเค แล้วเรามาต่อกันที่เล่มต่อไปนะคะ ก็คือสูตรเงินล้านเนอะ เล่มนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เหลือ สิบหก มิถุนากับ หนึ่ง กรกฎาคมอีก สอง งวดนะคะ อ่า ก็เข้าดีกันเลยนะคะ สำหรับสูตรเงินล้านงวดนี้ก็เข้าอีกแล้วนะคะ ลูกค้า มา งวด หนึ่ง มิถุนายนนะคะ หวยเนี่ยออก ห้าเก้าสาม กับ สี่สอง เนาะ ก็เข้า สี่ เข้า สอง เข้า เก้า นะคะ สาม ตัวดึง สอง ตัวดึง หนึ่ง ตัวเข้า สอง นะคะ และ สอง ตัว เก้าสาม ข้างบนตรงๆเลยนะคะ ลูกค้า นี่ข้างบนตรงๆเลยนะคะ สี่สองสองสี่ ยังไม่มีนะ แต่งวดนี้เข้า เก้าสาม และเลขวิ่งสวยๆเลยนะคะ ขอย้อนกลับไปดูหน่อยนะ หนึ่ง มิถุนา สิบหก พฤษภาคมนะคะ เข้าบนเข้าล่างเลย สอง พฤษภาคมหลุดไปงวดเดียวนะคะ แล้วก็ สิบหก เมษายนก็เข้านะ หนึ่ง เมษายนก็เข้านะคะ เนี่ย หก งวด เจ็ด งวดติด หก งวดติดแล้วนะคะ เนี่ยเข้ามาเรื่อยๆเนาะ อ่า เจ็ด งวดติด แล้วก็คือเว้นไปงวดหนึ่งก็คือ สอง พฤษภาไม่เข้า งวดนี้ก็กลับมาเข้าอีกแล้วนะคะ แล้วก็งวดล่าสุดก็เข้าสถิติดีมากๆเลยนะคะสำหรับสูตรเงินล้านนะคะ ถ้าใครติดตามอยากติดตามลองดูได้นะคะ หรือจะรอเล่มใหม่ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันยังเหลืออีกสองงวดเลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากสนใจสั่งซื้อได้นะคะ เล่มละหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ตกงวดละหกสิบบาทนะคะ ก็ใช้ได้นะ โอเค สูตรเงินล้านนะคะ ต่อกันที่เลขนำโชคบ้างนะคะ หลังจากที่งวดที่แล้วหลุดกระจายเลยนะ คือมันเป็นงวดเก่าของเล่มที่แล้วเลยงวดงวดสุดท้ายของเล่มที่แล้วนะคะ คือจริงๆสถิติเข้าดีมาตลอด เลขเลขดับแม่นจริงดีมาตลอดนะคะ เพิ่งหลุดไปงวดเดียวก็คืองวดที่ สิบหก พฤษภาคมนะคะ ส่วนเล่มใหม่ในงวด หนึ่ง มิถุนายนเล่มนี้นะคะ นี่ของแอดมินเองวงโลด หนึ่ง มิถุนายนถึง สิบหก พฤศจิกายนก็เล่มใหม่แล้วนะคะ แล้วก็ หนึ่ง มิถุนายนก็กลับมาเข้าอีกแล้วนะ อ่ะ เรามาดูสูตรเกิดกันก่อนนะคะ ของ หนึ่ง มิถุนายนเนาะ ในส่วนของเลขนำโชคเขาจะมีสองส่วนนะคะ ส่วนของเลขนำโชคกับส่วนของแม่นจริง วี ไอ พี นะคะ งวดนี้ในส่วนของเลขนำโชคไม่เข้านะคะ ไม่เข้าเนอะ มีเข้าแค่เลขห้าหลักร้อยนะคะ อ่า ห้าเก้าสามไม่มี มีสาม มีห้า มีห้า มีเก้า เสียดายไม่ได้จับมาเข้าเนอะ สามตัว แต่มาเข้าตรงแม่นจริงนะคะ มีเก้า มีห้า อยู่ตรงนี้นะคะสองตัว เก้าสามสามเก้า อยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้า นี่เข้าข้างบนนะคะ สี่สองสองสี่ ไม่มีเนาะ อ่า ก็เลขนำโชคงวดนี้เข้าในส่วนของแม่นจริง วี ไอ พี นะคะ เป็นสูตรที่หนึ่งเล่มใช้ได้ถึงสองอาจารย์เลยนะ อ่า ทีนี้เรามาดูเลขดับอันโด่งดังของเขากันบ้างนะคะ มา โอเค เลขดับของแม่นจริง วี ไอ พี ที่อยู่ในสูตรเลขนำโชคนะคะ มา อ่า ทีนี้เขาจะเปลี่ยน เอ่อ เขาจะมีดับบน ยี่สิบ ชุดนะคะ ดับล่าง ยี่สิบ ชุดมาให้เนาะ อ่า ดับบนก็อยู่ตรงนี้ แต่เสียดายมากๆ ข้างบนออก เก้าสาม นะ เขาให้ เก้าสาม มา อันนี้หลุดนะคะ แต่ข้างล่างดับอยู่ ดับดีอีกแล้วนะคะ นี่หวยออก สี่สอง เนาะ ไม่มี สี่สอง เลย มี สี่หนึ่ง สี่สาม ห้าศูนย์ ห้าสอง นะคะ อันนี้ดับอยู่เนาะ จำได้ไหมเมื่อเล่มที่แล้วอ่ะ ถ้าลูกค้าสังเกตดีๆเนี่ย ข้างบนน่ะมีหลุดอยู่งวดหนึ่ง แต่ข้างล่างเนี่ยไม่หลุดเลยนะคะ ก็คือ สิบ งวดหรือ สิบเอ็ด งวดเนี่ย ก็คือดับอยู่ สิบเอ็ด งวดติดเลยนะคะ ก็ลองไปตามดูได้นะคะ สำหรับดับล่างเนาะของแม่นจริง วี ไอ พี แต่ว่าดูดับบนด้วยก็ดีนะคะ จริงๆสถิติดีมากนะ แปดเก้า งวดใน สิบเอ็ด สิบสอง งวดถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เลขดับนะ แล้วก็เลขเกิดอย่าลืมนะคะ เลขเกิดของแม่นจริงด้วยนะคะ ลองดูในเล่มเดียวกันเลยนะ ซื้อเล่มเดียวได้ทั้งเลขดับเลขเกิดเลยนะคะ สำหรับสูตรเลขนำโชคนะคะ ไปต่อจ้า ใบตวนม่วง โอ้โห ปีนี้มาแบบสุดยอดมากนะ เข้าหลายงวดติดแล้วนะคะ ลูกค้า เริ่มตั้งแต่งวดแรกของเล่มก็คือ หนึ่ง เมษายนนะคะ เข้าข้างบน สิบหก เมษายนนะคะ เข้าตัววิ่ง สอง พฤษภาคม เข้าบนเข้าล่างเลยนะคะ สิบหก พฤษภาคมก็คืองวดที่ผ่านมา เข้าทั้งบนทั้งล่างอีกแล้วนะคะ และงวดล่าสุดก็คือ หนึ่ง มิถุนายนนะคะ ห้าเก้าสาม กับ สี่สอง เนาะตัววิ่งเลขสองกับเลขสามเข้านะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะ สองตัว เก้าสาม สามเก้า ไม่มีแต่มี สองสี่สี่สอง ข้างข้างล่างนะคะ ลูกค้านี่เข้าข้างล่างนะงวดนี้เวลาลูกค้าเอาไปซื้อลอตเตอรี่ก็อย่าลืมกลับตัวซื้อด้วยนะคะ สี่สองสองสี่ สองหกหกสอง สองเก้าเก้าสอง อันนี้แอดมินแนะนำเลยเนาะเพราะว่าเลขเนี่ยมันมีโอกาสกลับตัวได้นะคะงวดนี้ใบตรวจม่วงเข้าอีกแล้วเดี๋ยวขอแอดมินนับก่อนนะว่าเป็นงวดที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่งวดที่ห้าติดต่อกันแล้วนะคะงวดที่ห้านะคะแอดมินเขียนไว้เลยติดต่อนะคะอ่าใครอยากตามต่อสำหรับสูตรใบตรวจม่วงรีบซื้อนะคะเพราะว่าถ้ายิ่งเราซื้อช้าเราก็จะยิ่งแบบเหมือนขาดทุนไปนะเพราะว่าเขาอาจจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งเมษายนถึงสิบหกตุลาถ้าเรายิ่งซื้อเร็วเราก็ได้ดูเร็วขึ้นเนาะถ้าเรายิ่งซื้อช้ามันก็ เลยงวดไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้เนาะเล่มละสองร้อยราคาเท่าเดิมนะคะสูตรใบตรวจม่วงนะคะดูง่ายเน้นสองตัวนะแล้วก็ตัววิ่งด้วยนะคะอ่าทีนี้เรามาดูกันที่สูตรคำชะโนดมหาอุดเล่มนี้บ้างนะคะหลังจากที่ตอนนี้พี่ๆคำชะโนดกับมหาอุดที่เป็นเล่มเล็กงวดนี้ไม่เข้าเนาะแต่ว่ามาเข้าของสูตรเล่มน้องนะคะก็คือเป็นรายปีคำชะโนดมหาอุดปกสีแดงนะคะในงวดหนึ่งมิถุนายนนี้นะคะห้าเก้าสามกับสี่สองเนาะก็เข้าเลขรองเก้านะคะลูกค้าแล้วก็เข้าเลขรองสองเนาะอ่าอันนี้เสียดายมากๆเลยนะนี่มีเก้ามีสามไม่ได้จับห้ามาเป็นหลักร้อยจริงๆห้าเขาเกิดด้วยนะแล้วก็สองตัวเก้าสามข้างบนสวยๆเลยงวดนี้นะคะสวยๆข้างล่างสี่สองสองสี่ไม่มีงวดนี้เขาเข้าข้างบนนะคะแล้วก็สองตัวแต่ตัวเด่นเนี่ยอย่างที่แอดมินเคยแจ้งเนอะถ้าใครที่ชื่นชอบตัวเด่นเอาไปเล่นเอาไปประกบชุดเองนะคะก็ซื้อเล่มนี้ได้เลยเพราะว่าตัวเด่นเข้าบ่อยจริงๆเนี่ยเข้าเกือบทุกงวดเลยตัวเด่นนะงวดที่แล้วเข้าตัวเด่นแล้วก็สองตัวด้วยนะแถมงวดก่อนหน้านี้สองพฤษภาคมก็เข้าตัวเด่นและสองตัวนะคะเนี่ยเข้าตัวเด่นและสองตัวสี่แล้วอ่ะสี่งวดติดแล้วใช่ไหมหนึ่งงวดเนาะสองงวดสามงวดแล้วสี่งวดนะคะห้างวดนะคะ แอดมินนับหกงวดนะคะเข้ามานะเจ็ดงวดนะตัวเด่นนะคะ อ่างวดนี้หลุดไปก็คือเท่ากับเจ็ดงวดติดแล้วนะคะจริงๆก็เข้ามาเรื่อยๆนะเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเลยเนาะหลุดไปแค่งวดเดียวก็คือสิบหกกุมภาพันธ์นะคะแล้วก็มีตัวเด่นแล้วก็สองตัวบ้างด้วยเนาะก็คือทั้งหมดตอนนี้นับถึงตอนนี้ก็คือเจ็ดงวดติดต่อนะคะ เจ็ดงวดติดต่อโอเคประมาณนี้นะจ๊ะอ่าก็ลองตามดูได้นะเพราะว่าเล่มนี้เนี่ยราคาย่อมเยาด้วยนะราคาเล่มมาห้าสิบบาทแถมใช้ได้จนถึงสิ้นปีเลยสิ้นถึงสิ้นปีเลยนะคะใช้ได้เลยนะเล่มนี้แอดมินแนะนำเลยนะคะ ต่อกันที่ตำราปักธงชัยบ้างนะคะต้องบอกว่าอย่างที่แอดมินโพสต์ไปบอกว่าเออหนังสือดาวเทียมรายงวดจำได้ไหมหนังสือดาวเทียมรายงวดเนี่ยเขาเลิกทำแล้วนะคะเพราะว่ามันไม่คุ้มจริงๆนะค่าพิมพ์อะไรเงี้ยก็ ลูกค้าที่สนใจนะคะ อยากตามอาจารย์ตำราปักธงชัย อาจารย์ปักธงชัยที่อยู่ในหนังสือดาวเทียม สามารถตามในสูตรตำราปักธงชัยได้นะคะ เขาคือเจ้าของเดียวกันนะคะ ลูกค้า ถ้าสังเกตก็คือในดาวเทียมอ่ะมันก็จะมีคอลัมน์ของตำราปักธงชัยอยู่นะคะ ก็เป็นเจ้าของเดียวกันเนาะ ก็คือเขาไม่ได้ทำเป็นรายงวด แต่ว่าก็มีออกแต่รายปี ลองตามดูรายปีนะคะโอเค ทีนี้รายปีวันนี้เนี่ยเล่มข้างบนเนี่ยเข้านะคะ งวดหนึ่งมิถุนายนนะจ๊ะ หวยออกห้าเก้าสามนะคะ ห้าเก้าสามก็เข้าเลขรองเนาะ เลขรองสาม จริงๆ แล้วก็สองตัว สามเก้าเก้าสาม ข้างบนนะคะ ซื้อก็กลับตัวซื้อด้วยนะคะ อ่า ประมาณนี้นะ มีห้า มีสาม เสียดายมากๆ จริงๆเก้าหลักสิบ อันนี้ดับสิบบนไม่อยู่นะคะ ดับเจ็ดอยู่นะ อ่า ประมาณนี้นะคะเขาก็จะเป็นเล่มบนกับเล่มล่างแยกกันนะคะ ก็แบบที่แอดมินเคยแจ้งให้ฟังเลยเนาะ อ่า ถ้าใครที่ติดตามดาวเทียมก็ลองติดตามเป็นรายปีดูนะคะ ต่อกันที่สูตรหยี่ปัวบ้างนะคะ งวดนี้ก็เข้าสวยจริงๆ หยี่ปัวช่วงนี้เดินดีเลยนะ จะบอกให้แต่ว่าเดี๋ยวมันใกล้จะหมดเล่มละ สิบหกมิถุนา ก็คืองวดหน้างวดสุดท้าย แล้วก็เดี๋ยวถ้าหนังสือออกก่อน สิบหกมิถุนา เดี๋ยวแอดมินจะเอางวด สิบหกมิถุนามาแจกฟรีพร้อมกับทำสถิติของเล่มนี้ให้ดูพร้อมกับโปรโมทหนังสืองวดใหม่นะคะ เล่มใหม่เนาะ ก็เดี๋ยวลองตามดูนะคะ ใครที่ชื่นชอบยังไงก็กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ ถ้าสมมติแอดมินโพสต์คลิปเนี่ย ลูกค้าจะได้แบบรีบเห็นเนาะ พอรีบเห็นก็ไปซื้อเอาเลขเนี่ยไปซื้อทันเนาะ ไปซื้อลอตเตอรี่ทันก่อนหวยออกนะคะ ก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะคะ มา ทีนี้เรามาดูงวดหนึ่งมิถุนาของยี่ปัวบ้างนะคะ งวดนี้เนี่ยเข้าสวยๆเลย เข้าเลขสาม เข้าเลขเก้าข้างบนนะคะ สองตัว สามเก้าเก้าสาม สวยๆเลยนะคะ นี่สองตัวบนแถมดับให้หนึ่งมาดับอยู่ทั้งบนและล่างเลยนะ เห็นไหมคะ โอเค ดับอยู่ทั้งบนทั้งล่างเลย ไหนงวดที่แล้วก็เข้านะ งวดที่แล้วเข้าเก้าศูนย์ข้างบนและดับล่างดับอยู่นะคะ สองพฤษภาค่ะไม่เข้าแต่ว่าดับอยู่นะคะ อ่า ประมาณอย่างนี้นะ มิถุน เอ่อ สูตรหยี่ปัวนะคะ ตอนนี้กำลังเดินดี ยังไงลองตามดูได้นะจ๊ะ ต่อกันที่สูตรติดเมษนะคะ ลูกค้าถามกันมาเยอะมาก เพราะว่าเล่มนี้มันเป็นงวดหนึ่งมิถุนาเป็นงวดสุดท้าย อาจารย์เขาเลทนิดนึงนะคะ อาจจะออกช่วงกลางเดือนนะคะ ในช่วง สิบหก มิถุนาออกช่วงกลางเดือนเนาะ เดี๋ยวยังไงรอติดตามไว้ได้เลยนะคะ ถ้ามีมาแอดมินจะรีบมาบอกเลยนะคะ ว่าสูตรติดเมษออกแล้วนะ ลูกค้าสนใจยังไงก็ติดตามได้นะคะ มาเรามาดูกันในงวดหนึ่งมิถุนายนที่เพิ่งออกว่าสิบเมษเข้าอะไรยังไงกันบ้าง ข้างบนเนี่ยไม่เข้านะ ห้าเก้าสาม กับ สี่สอง นะคะ ไม่มานะคะ ส่วนข้างล่างเนี่ยออก สี่สอง ก็เข้าวิ่งสี่นะคะ เข้าวิ่งสี่กับ สี่สองสองสี่ ไม่มีเนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะ สำหรับสูตรสิบเมษนะ จริงๆเขามีไอ้ตรงนี้ด้วยนะ เลขดวงดาวดาวคู่มิตรอะไรอย่างเงี้ย ลองตามดูได้นะคะ ลูกค้า โอเคค่ะ อ่ะทีนี้เรามาต่อกันนะคะที่สูตรโชคอำนวยบ้างนะคะมีหลายเล่มเลยนะงวดนี้ที่เข้าดีนะคะอ่าสูตรโชคอำนวยนะคะงวดหนึ่งมิถุนายนนะคะห้าเก้าสามกับสี่สองเลขรองเข้าเลขสองและสองตัวสอง สี่ สี่ สองข้างล่างนะคะงวดนี้เข้าข้างล่างนะคะสำหรับสูตรโชคอำนวยหรือธ.อัครานะคะอ่า เล่มนี้ก็จะใช้ได้จนถึงสิบหกกันยานะคะอีกหลายงวดอยู่ใครสนใจก็สั่งซื้อได้เลยเด้อ ต่อกันเดี๋ยวขอคั่นปฏิทินนิดนึงนะ ปฏิทินเข้าสวยๆเลยนะคะสำหรับสูตรปฏิทินคำชะโนดปกสีฟ้านะคะลูกค้างวดนี้ก็เข้าสวยอีกแล้วนะมางวดหนึ่งมิถุนายนเรามาเปิดกันดูนะคะ จะบอกว่าตอนนี้ปฏิทินคำชะโนดของหมดแล้วนะคะสำหรับร้านเราไม่มีของขายแล้วนะคะก็แอดมินเคยบอกไปแล้วว่าของมันเหลือน้อยจริงๆเนาะแล้วก็ตอนนี้มีลูกค้ามาถามกันเยอะมากเพราะว่าปฏิทินเขาเข้ามาตลอดแต่ของหมดแล้วนะคะหมดเลยประกาศตรงนี้เลยนะคะสำหรับปีนี้เนาะเจ้าของไม่พิมพ์เพิ่มแล้วถามแล้วนะคะลงพิมพ์เขาไม่พิมพ์เพิ่มอีกแล้วนะก็ยังไงเดี๋ยวรอเป็นปีหน้าเลยเนาะแต่ว่าแอดมินเนี่ยจะมีสถิติให้ดูเรื่อยๆทุกงวดทุกงวดเพราะว่าเล่มนี้แอดมินมีของแอดมินเองนะแล้วก็จะบอกว่าไม่ต้องขอซื้อต่อนะคะไม่มีแล้วนะคะอันนี้แอดมินต้องเก็บเอาไว้ทำสถิติให้ลูกค้าดูนะคะมา ห้าเก้าสามกับสี่สองนะคะอ่างวดนี้นะเอามาใกล้ๆเลยนะมีห้ามีสามตัววิ่งเข้าทั้งคู่ข้างบนสองตัวเก้าสามข้างบนตรงๆเลยนะคะอันนี้เสียดายมากๆอันนี้มันเป็นหกเก้าสามลูกค้าแทนที่จะเป็นห้าเก้าสามเออทำไมไม่เอาห้ามาเพราะว่าจับห้ามาเนาะเออทำไมไม่เอาห้ามาเป็นหลักร้อยไม่งั้นเข้าสามตัวตรงๆไปแล้วเนาะอ่าส่วนตรงกลางพญานาคนะคะก็เข้าวิ่งสองนะคะโอเคทีนี้เลขตรงวันที่นะคะก็มีสองกับเจ็ดเนาะก็เข้าวิ่งสองข้างล่างเช่นเดียวกันนะคะอ่าเลขของคำชะโนดปฏิทินคำชะโนดก็เข้ามาทุกงวดเลยนะคะลูกค้าโอเค อ่าตามดูนะ ถึงบอกถ้าสมมุติว่าปฏิทินออกหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนเริ่มต้นต้นปีอ่ะซื้อได้เลยแล้วราคาก็ไม่แพงแล้วก็แถมใช้ได้ทั้งปีเลยด้วยซ้ำถูกคุ้มแสนคุ้มนะอ่าปฏิทินอีกอันนึงที่เข้ามาตลอดก็คือท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะแล้วก็จะบอกเหมือนกันนะคะว่าท่านท้าวเวสสุวรรณที่แอดมินเหลือแค่ประมาณยี่สิบเล่มเท่านั้นนะหมดแล้วหมดเลยนะคะไม่เหลือแล้วนะสำหรับท่านท้าวเวสสุวรรณในปีนี้นะคะเหมือนคำชะโนดเลยอันนี้คือหมดแล้วหมดเลยไม่เหลือแล้วยี่สิบเล่มสุดท้ายแล้วนะคะใครสนใจรีบสั่งซื้อนะคะเพราะตอนนี้มีคำสั่งซื้อเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่าของเขาเข้าดีนะคะเดี๋ยวหมดแล้วก็ไม่มีแล้วนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะยังใช้ได้อีกอีกครึ่งปีเลยนะอ่าท่านท้าวเวสสุวรรณเข้ายังไงขี้โม้หรือเปล่ามาที่ขุมทรัพย์มหาเทพข้างบนก่อนนะคะก็ข้างซ้ายเข้าเลขห้าหลักร้อยเนาะส่วนตรงกลางเข้าเก้าสามข้างบนสวยๆเลยนี่เห็นป่ะสามตัวสองตัวตรงๆสวยๆข้างบนเลยนะคะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเข้าวิ่งสองด้วยนะคะก็เข้าวิ่งทั้งบนทั้งล่างและสองตัวเก้าสามเน้นๆนะข้างบนส่วนเลขตรงวันที่เนี่ยเข้าวิ่งสองนะคะลูกค้าเข้าวิ่งสองนะเห็นไหมอ่า คำขุมทรัพย์มหาเทพนะคะ ของปฏิทินท่านท้าวเวสสุวรรณเข้ามาตลอดนะคะอ่ะลองตามดูได้นะคะ แล้วก็ยังมีปฏิทินคำชะโนดมหาอุดปกสีขาว อันนี้พอมีของอยู่นะคะ แล้วก็เข้าดีด้วย ยังไงถ้าสนใจก็สั่งได้เลยเด้อ มาเรามาดูในงวดหนึ่งมิถุนายนกันบ้างนะคะอ่ะอันนี้ขีดนะคนละงวดกันหนึ่งมิถุนายนนะคะ ข้างบนของคำชะโนดมหาอุดเข้าเก้าสามข้างบนสวยๆเลยนะคะ ข้างบนตรงๆสวยๆเลยด้วยนะคะ นี่มีเจ็ดเก้าสามเสียดายไม่ใช่ห้าเนาะอ่าส่วนข้างล่างเนี่ยไม่มีสี่สองสองสี่นะคะ แต่จริงๆเขาจับสองมาเป็นหลักสิบเนี่ยเห็นปะเออยังมีนะอ่างวดนี้ก็เข้าข้างบนนะคะไหนแอดมินขอดูมันเข้ากี่งวดแล้วนะ เห็นบอกว่าหลายงวดติดต่อกันแล้วนะหนึ่งงวดใช่ไหมคะล่าสุดสองงวดงวดที่แล้วเนอะอ๋องวดที่แล้วห้างวดงวดนี้ก็ต้องเป็นงวดที่หกสิโหแสดงว่าเป็นหกงวดติดแล้วนะคะสำหรับปฏิทินคำชะโนดมหาอุดนะคะ เข้ามาเรื่อยๆเลยนี่เห็นไหมเข้าจริงด้วยนะนี่เข้าบนเข้าล่างเลยนะคะอ่า ชึบ นี่เข้าล่างนะคะ เข้าล่างเข้าบนอะไรอย่างนี้เลยนะคะงวดนี้เป็นงวดที่หกแล้วนะคะแล้วก็ยังใช้ได้อีกครึ่งปีเลยนะคะลูกค้าลองตามดูสำหรับเล่มนี้ได้คำชะโนดมหาอุดนะคะปกสีขาวนะ อีกหนึ่งปฏิทินที่แอดมินภาคภูมิใจก็คือปฏิทินแม่น้ำหนึ่งนะคะอันนี้ก็เหลือของไม่เยอะแล้วเช่นเดียวกันนะจ๊ะมาเรามาดูสถิติของแม่น้ำหนึ่งกันดีกว่านะคะ แม่น้ำหนึ่งเขาก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะสำหรับโชคลาภพีระมิดงวดนี้เนี่ย งวดนี้ห้าเก้าสามกับสี่สองเลขธูปปู่ให้วิ่งสองเข้านะคะเพื่อนคู่คิดไม่มาแต่มาเข้าตรงโชคลาภพีระมิดเก้าสามข้างบนตรงๆเลยนะคะข้างบนตรงๆสวยๆเลยนะคะแถมเลขวันที่เลขสองตรงนี้เข้าด้วยนะคะลูกค้านี่เก้าสามสวยๆเลยนะคะสำหรับแม่น้ำหนึ่งนะคะก็เข้ามาเรื่อยๆทุกงวดเหมือนเช่นเดียวกันนะคะแม่น้ำหนึ่งนะ โอเคอ่ะตามดูได้นะคะปฏิทินจบแล้วเรามาต่อกันที่สูตรเล่มกันต่อบ้างนะเสือตกถังลาภทวีคูณบ้างนะคะเล่มนี้เป็นยังไงในงวดนี้ไป หนึ่งมิถุนายนนะคะงวดนี้เข้าวิ่งสี่ข้างบนนะคะลูกค้าเข้าวิ่งสี่เนาะจึ๊บ วงสวยๆหน่อยค่ะแล้วก็สองตัวสี่สองข้างล่างนะคะลูกค้าสองตัวสี่สองข้างล่างนะตรงๆเลยนะคะสวยๆเลยนะคะสำหรับสูตรเสือตกถังนะคะอ่างวดที่แล้วก็เข้านะงวดนี้หลุดนะงวดที่แล้วเข้างวดนี้เข้านะคะลองดูได้สำหรับเสือตกถังจะใช้ได้จนถึงสิบหกกรกฎาคมนะก็ยังอีกสามงวดนะคะ ต่อกันที่ลูกเลขสูตรสำเร็จนะคะเรื่องนี้ลูกค้าถามกันเยอะเลยนะ เพราะว่าเอาตัวเด่นไปเล่นเนาะ ทีนี้เนี่ยเออเล่มใหม่ยังไม่ออกนะคะ อาจจะงวดหน้าหรือว่าสิ้นเดือนนะคะ เพราะว่าของเล่มนี้เขาจะใช้ได้จนถึงหนึ่งกรกฎาคมนะคะ มา สิบหก มิถุนายน เออ ขอโทษค่ะ หนึ่ง มิถุนายนนะคะ งวดนี้เลขสามเข้านะคะ เลขสามวิ่งเข้าเนาะอ่า ทีนี้สามตัวไม่มา สองตัวเก้าสามสามเก้าไม่มี สี่สองสองสี่ไม่มีนะคะ ก็เข้าตัววิ่งอีกแล้วนะคะ อย่างที่แอดมินเคยแจ้ง มีลูกค้ามาถามว่า เออ เขาอยากได้แค่เฉพาะตัววิ่งหรือเลขเด่นนะคะ เล่มไหนเนี่ยที่เข้าเกือบทุกงวด ก็บอกเลยว่าเล่มนี้นะ ตัววิ่งเลขเด่นเนี่ยเข้าเกือบทุกงวดเลย เห็นปะ สองตัวอาจจะเข้าบ้างแต่ไม่เยอะ แต่ตัววิ่งเนี่ยใช้ได้เลยนะคะ เห็นปะ เนี่ย เนาะ ลองดู ลองตามดูได้นะคะ สำหรับเล่มนี้ถ้าใครชื่นชอบเลขเด่นหรือตัววิ่งนะคะ มา โหราศาสตร์ชุดเด็ดบ้างนะคะ งวดนี้เข้าเฉพาะตัววิ่งนะคะ ลูกค้า งวดที่แล้วเข้าสองตัวล่างเนอะหลักร้อย งวดนี้เข้าสามเข้าเก้านะคะ เข้าสามเข้าเก้า สาม สองตัวเนี่ยไม่มีเสียดายมากๆเนี่ยมันมีทั้งสามมีทั้งเก้าแต่ไม่ได้จับเก้าสามสามเก้ามาเข้าชุดเนาะ หลักร้อยเลขห้านะคะ งวดนี้เข้าหลักร้อยแล้วก็ตัวเด่นนะคะ สำหรับโหราศาสตร์ไหนลองดูเลขดับสิ เลขดับหนึ่งมิถุนายนนะคะ เลขดับหนึ่งมิถุนายนข้างบนออกห้าเก้าสามให้แปดมาก็ดับอยู่นะ อ่ะก็แสดงว่าใช้ได้นะ ส่วนเลขดับสองตัวข้างล่างออกสี่สองให้สามมา ก็ดับอยู่นะ โอเคอยู่นะ เลขดับใช้ได้อยู่นะคะ สำหรับเล่มนี้นะคะ โหราศาสตร์ชุดเด็ดนะ ใช้ได้จนถึงหนึ่งสิงหาอีกหลายงวดอยู่นะคะ ต่อกันที่สูตรน็อคแชมป์บ้างนะคะ น็อคแชมป์เนี่ยงวดนี้เออปีนี้เอื่อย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 เหนื่อยเหนื่อยนะคะ เข้าเฉพาะตัววิ่งเนาะ งวดนี้เนี่ยเข้าแค่วิ่งห้าหลักร้อยเท่านั้นเองนะคะ เข้าแค่วิ่งห้าหลักร้อยนะ โอเค ต่อกันนะคะสำหรับสูตรสอบางพลัดบ้างนะคะ มา สอบางพลัดนะจ๊ะ อ่างวดนี้เป็นยังไงบ้าง คือจริงๆเขาเข้ามาเรื่อยๆนะ มีหลุดช่วงกลางๆปีบ้างนิดหน่อย แต่ว่ามาอีกแล้วงวดนี้นะคะสำหรับหนึ่งมิถุนายนนะคะ งวดนี้เข้าวิ่งสามนะคะ ลูกค้า เข้าวิ่งสามข้างบนและสองตัวสามเก้าเก้าสามนี่อยู่ข้างบนนะคะ เข้าเด้อ นี่มีสามมีเก้านะคะ มีห้ามีสาม เสียดายไม่ได้จับสามตัวมาตรงๆนะ แต่สองตัวเข้าเก้าสามสามเก้าข้างบนนะคะสำหรับสูตรสอบางพัดนะ ใช้ได้เลย แล้วก็จะใช้ได้จนถึงหนึ่งกรกฎาคมก็คือเหลืออีกสองงวดนะคะ ไม่แน่เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้อาจจะออกเล่มใหม่ เดี๋ยวแอดมินทำสถิติมาให้ดูกันนะ ต่อกันที่คัมภีร์มหาเศรษฐีบ้างนะคะ มาปีหกเจ็ดปีนี้คัมภีร์ก็เข้าเลขวิ่งมาเรื่อยๆนะ แต่งวดนี้เข้าแค่วิ่งข้างล่างเลขสี่นะคะ เนี่ยห้าเก้าสามข้างบนไม่มีข้างล่างมีสี่ สองตัวสี่สองสองสี่ไม่มีนะคะ ไปอยู่ข้างบนนี่ นะ โอเค สำหรับสูตรคัมภีร์มหาเศรษฐี ต่อกันที่อาจารย์บุญเงินมากบ้างนะคะงวดนี้อาจารย์บุญเงินมากก็เลขวิ่งเหมือนเมื่อกี้เลยที่แอดมินเคยบอกว่าสูตรสำเร็จอ่ะก็เน้นที่เลขวิ่งอาจารย์บุญเงินมากเขาก็เน้นที่เลขวิ่งเช่นเดียวกันนะงวดนี้เข้าห้าหลักร้อยนะคะลูกค้าเนี่ยมีห้ามีสามเสียดายมากมีเก้ามีห้าอะไรอย่างเงี้ยสองตัวสามเก้าเก้าสามไม่มีสี่สองสองสี่ไม่มีนะคะอันนี้เราทำให้ดูกันเน้นๆไปเลยนะว่าเข้าจริงอะไรจริงนะไม่เข้าก็บอกไม่เข้านะเข้าก็บอกเข้าลูกค้าจะได้ดูว่าสถิติจริงๆของแต่ละเล่มเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูสูตรเอ่อเอ่อเป็นคำทำนายฝันนะคะของแป๊ะโกงเล่มนี้นะคะอันนี้อันนี้แอดมินก็แนะนำนะเล่มนี้ใช้ได้อยู่งวดนี้เนี่ยหวยออกวันเสาร์ที่หนึ่งมิถุนายนเนาะเขาก็จะเป็นเลขแบบนี้ลูกค้าสลากออกวันเสาร์กลุ่มตัวเลขเด่นเป็นอย่างนี้กลุ่มตัวเลขกันเป็นอย่างนี้อันนี้ที่แอดมินวงดินสอไว้ไม่เกี่ยวนะคะเรามาดูเน้นๆที่ข้างบนหวยออกเก้าสามเนาะลูกค้าเห็นไหมเอ่ยอ่าอันนี้ก็คือที่งวดที่ก่อนๆนี้ที่เข้านะคะงวดนี้เก้าสามก็เข้าอีกแล้วนะคะอ่าเก้าสามเข้าอีกแล้วนะคะลูกค้าเน้นๆเลยนะตรงๆเลยนะคะส่วน เขาจะมีอีกอันนึงเดี๋ยวแอดมินดูก่อน อ่าของอาจารย์ทวีโชคนะคะวันเสาร์ข้างบนออกเก้าสามข้างล่างออกสิบสองอันนี้ไม่เข้านะอ่าโอเคประมาณนี้นะคะแป๊ะกงเนี่ยเขาก็จะเน้นตรงเนี่ยสลากออกวันเสาร์เข้าเก้าสามตรงนี้นะคะที่อยากให้ดูกันว่าสลากออกวันไหนมีเลขอะไรชุดอะไรบ้างเนาะเนี่ยก็เข้าบ่อยเห็นป่ะที่แอดมินวงวงไว้เนาะ อ่ะโอเค ต่อกันนะคะที่สูตรคัมภีร์โหราศาสตร์ไทยบ้างนะคะเล่มนี้ไม่มีของแล้วนะคะลูกค้ามาตามหาซื้อไม่มีขอซื้อของแอดมินก็ไม่ให้แล้วนะเออแอดมินต้องทำไว้ทำสถิติให้ลูกค้าดูนะถ้าให้ไปแล้วจะเอาอันไหนทำมาจ๊ะ หนึ่งมิถุนายนนะคะงวดนี้ข้างบนเนี่ยเอ่อเข้าแค่เลขรองเก้านะคะเลขรองเก้าเลขรองห้าเนาะเลขรองเก้าเลขรองห้าเนาะและสองเอ่อข้างล่างนะคะเข้าเลขรองสองเนี่ยมีสี่มีสองและสองตัวสี่สองข้างล่างตรงๆนะคะคือสถิติเขาใช้ได้เลยนะแต่ไม่มีของขายแล้วนะบอกก่อนเลยนะคะสำหรับหลวงตาชูหรือคัมภีร์โหราศาสตร์ไทยนะอ่าเล่มสุดท้ายก็คือรู้ทันดวงรู้ทันหวยนะคะก็เป็นหนังสือรายสองเดือนที่เพิ่งออกใหม่แล้วก็แอดมินเพิ่งเอามาแจกฟรีกันในงวด หนึ่งมิถุนายนก่อนหวยออกไปนะคะรู้สึกจะลงคลิปวันที่สามสิบเอ็ดหรืออะไรเงี้ยพอเขาเพิ่งมาแอดมินก็รีบทำคลิปให้เลยไหนมาดูสถิติกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง อ่าเลขเก็บตกนะคะเลขเก็บตกนะก็เข้าวิ่งเก้านะคะลูกค้านี่ เข้าวิ่งเก้าหวยออกห้าเก้าสามกับสี่สองเนาะเข้าวิ่งเก้านะคะเลขแล้วก็เรามาดูกันอึ๊บไล่กันไปทีละงวดเลยนะ อ่าหนึ่งมิถุนายนนะคะ ของอาจารย์อู๋บางบอนนะ เข้าวิ่งหก เข้าวิ่งเก้านะคะ เข้าวิ่งหก เข้าวิ่งเก้านะ แล้วก็มี สองตัวเก้าสามข้างบนตรงๆเลยนะคะ นี่ อันนี้แอดมินก็มีแจกฟรีไปด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าแบบติดตามคลิปของแอดมินก็เห็นอยู่แล้วว่าแจกฟรีก็เข้าจริงๆนะ อ่าอาจารย์อู๋นะคะ ที่เราเคยบอกกันเลยเนาะ ต่อกันที่อาจารย์ช้างบ้างนะคะ อาจารย์ช้างเนี่ยงวดนี้เข้าวิ่งเก้านะคะ ลูกค้า เข้าวิ่งเก้าและสองตัวมีไหมเก้าสามสามเก้า สี่สองสองสี่ไม่มี งวดนี้อาจารย์ช้างเข้าวิ่งเก้านะคะ อาจารย์อู๋เข้าสวยกว่า ต่อเซียนโปนะ เซียนโปงวดนี้หลุดเลยนะคะ ก็คือแบบเล่มนี้หลุดกระจายเลย ถ้าเป็นแอดมินก็หยุดตามเซียนโปก่อน ยังไม่ตามเนาะ ไปตามอาจารย์อูนะคะ แล้วก็อาจารย์กุ้งนะคะ อาจารย์กุ้งเข้าวิ่งสี่นะคะ เลขรองสี่เนาะ เลขรองสี่เนี่ยมีห้ามีเก้าเสียดาย มีห้ามีสามเนาะ ไม่ได้จับมา อ่าสองตัวเก้าสามสามเก้าไม่มี สี่สองสองสี่ไม่มีนะคะ อาจารย์กุ้งเข้าเฉพาะวิ่งสี่นะคะส่วนในคอลัมน์เลขชุดพิเศษงวดหนึ่งมิถุนายนเข้าวิ่งสองและเข้าวิ่งสามนะคะ ทั้งบนทั้งล่าง สองตัว สองสี่ สองตัว สามเก้าเก้าสาม ไม่มีนะคะ แล้วก็สองตัว สองสี่สี่สอง ไม่มีนะจ๊ะ ก็เข้าเฉพาะตัววิ่งนะ อ่า คอลัมน์สุดท้ายก็คือเลขปิดท้ายนะคะ ขอแอดมินดูหน่อย โอเค เลขปิดท้ายงวดนี้หลุดนะคะ ไม่เข้านะ อ่ะ อันนี้เราก็บอกกันตรงๆเลยนะ โอเคเรียบร้อยนะสำหรับรู้ทันดวง แต่ถ้าใครอยากตามต่อก็ยังอยากให้ตามนะ เพราะจริงๆอ่ะเขาก็มีแผ่วมีอะไรบ้าง แต่ว่าสถิติจริงๆค่อนข้างจะดีมาก โดยเฉพาะอาจารย์กุ้งนะ ที่แอดมินเคยตามอาจารย์กุ้งเข้าเจ็ดงวดแปดงวดติดเลยแล้วสวยๆด้วยนะคะ แต่ช่วงนี้อาจารย์อู๋มาแรงนะคะ ลองตามอาจารย์อู๋จริงๆคุ้มนะ คือเล่มเดียวดูได้ตั้งหลายอาจารย์แล้ว แต่ว่าเราจะดูสถิติของอาจารย์คนไหนเนาะ เล่มละห้าสิบเก้าบาทดูได้สี่งวดเลย อ่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับสถิติของงวด หนึ่งมิถุนายนนะคะ สูตรเล่มไหน ใครโดนใจเล่มไหนเข้าอะไรยังไง อยากตามต่อก็สนใจก็ตามได้เลยนะคะ แอดมินก็ของพร้อมส่งนะคะ มีส่งเกือบทุกวันยกเว้นบางทีวันอาทิตย์อาจจะหยุดบ้าง แต่ก็กลับมาส่งในวันจันทร์นะคะ แล้วก็ถ้าสอบถามเพิ่มเติมก็ไลน์มาหรือ Facebook ทักมาก็ได้นะคะ ถ้าแอดมินพร้อมก็จะรีบมาตอบนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ในแอดมินขอบอกกับหนังสือหวยรายงวดนะ ว่าสถิติเล่มไหนเข้าดีกันบ้าง บ๊ายบาย